เช้านี้ที่หมู่บ้านรักไทยนะคะ สุดยอดมากเลย ว้าว ที่นี่เขาแถมชาให้เราชิมฟรีด้วยเนาะลุง อืม สุดยอดอ่ะ แถมถั่วด้วยอ่ะ แล้วพี่ต้องซื้อกลับบ้านไหมคะหนู <laughs> น้องบอกไม่เป็นไรค่ะพี่ขา <laughs> อันนี้ร้านหนูชื่ออะไรคะ
ชาไทยหลัก
อืม มีเรื่องเล่าให้พวกพี่ฟังไหม
อืม
มีที่มาที่ไปอย่างไร
ก็แต่ก่อนนะเจ๊เขาเคยเปิดไว้แถวๆนู้น
อ๋อค่ะ
แต่แต่พอดีคือไม่ได้มาเปิดแล้วเขาก็มาส่วนมากนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็จะแวะเข้ามาเขาก็เลยมา
อืม ค่ะ
ตั้งร้านอยู่
ค่ะ เป็นชาของที่นี่เองไหมคะหนู
ใช่ค่ะถ้าชาเป็นของที่นี่เลยแต่ถ้าเป็นพวกบ๊วยพวกเครื่องแก้วเนี่ยจะรับมาจากอ่าโครงการหลวงที่จังหวัดเชียงราย
อ๋อ โอเคค่ะ สุดยอดเลย งั้นเดี๋ยวเราก็อุดหนุนก่อนกลับบ้าน <laughs> สุดยอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องอะไรคะ?
อ่าหนูชื่ออ่าชื่อจริงชื่อไทยหลานนะคะ
อืม
ชื่อไทยชื่ออุ๊นะคะ ใครที่ได้มาเยือนบ้านรักไทยอย่าลืมแวะอุดหนุนที่ร้านชาไทยหลานนะคะ
อ๋อ อื
มีชาขายหลายชนิดนะคะหลายรสชาตินะคะ
ม ค่ะ ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ที่มาเยี่ยมบ้านรักไทยนะคะ
เออ แล้วปลูกเองหรือว่ายังไงคะชา?
ชาที่นี่นะคะ ส่วนมากปลูกเองค่ะ แล้วก็สั่งแพ็กเกจมาที่อื่นนะคะ
อืม
แล้วก็มาใส่เองที่นี่ค่ะ
อืม อืม โอเค
แล้วก็ ชื่อดังที่สุดก็จะมีชายอดน้ำค้างนะคะ หอม
อืม
หอมอร่อย ชุ่มคอค่ะ
ค่ะ ค่ะ สุดยอดเลย มีโอกาสมาแวะร้านหนูเนี่ย
ค่ะ
มีให้พวกพี่ชิมชาด้วยอะ
ค่ะ มีชาให้ชิมฟรีนะคะ
อา
ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าใครมาเยือนบ้านรักไทยต้องได้จิบชานะคะ
เออ
ถ้าไม่ได้จิบชาก็คือมาไม่ถึงบ้านรักไทยนะคะ
ใช่ไหมคะ <chuckles>
มาด้วยกองพล เก้าสิบสาม นะคะ หมู่บ้านรักไทยของเรานี่จะเป็นสมัยก่อนนี่จะเป็นอ่ามีหมีโวนะคะ ชื่อเดิมชื่อดั้งเดิมนี่เป็นหมีวอ
อืม
แล้วก็มาอยู่ชายแดน ถ้าไม่มีคนจีนพวกนี้นะคะก๊กมินตั๋งกองพล เก้าสิบสาม นะคะ ถ้าไม่มีชุดนี้ก็อันนี้จะไม่ใช่ประเทศไทยนะคะ จะเป็นของพม่าไปนะคะ แต่ตอนนี้พวกนี้จะมาตรงตั้งอยู่ในหมู่บ้านนี้มาตั้งอยู่ตามชายแดน
อื ม
มาปกป้องชายแดนให้ประเทศไทย แล้วก็
อื ม
พระเจ้าอยู่หัวท่านก็ให้ให้บัตรเป็นคนไทยส่วนหนึ่งนะคะให้นามสกุลได้นามสกุลพระราชทานด้วยนะคะ
อ๋อ
ส่วนมากก็สัญชาติไทยเชื้อชาติจีนค่ะ
ค่ะ นามสกุลอะไรคะ?
อภิฤดีสิริอภิฤดีมันมีหลายนามสกุลนะคะ
อ๋อ
จำไม่ค่อยได้นะคะ
ของหนูอะไรอะ
นามสกุล
ของหนูอะ?
ของหนูนี่ยังใช้แซ่อยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่ส่วนส่วนน้อยค่ะที่ได้พระราชทานนามนามสกุลค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนมากก็ยังใช้แซ่กันอยู่ค่ะ
อืม บรรยากาศในหมู่บ้านก็จะเหมือนเหมือนเมืองจีนเลย
ค่ะ
เหมือนมาเที่ยวเมืองจีน
ค่ะถ้าตอนเช้านะคะหกโมงถึงเจ็ดโมงค่ะ
ค่ะ
จะมีไอหมอกนะคะล่องแพในอ่างนะคะ
ค่ะ อืม
สวยมากๆค่ะ
ค่ะ
แล้วมีไว้บริการนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะใครที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครอยากมาเที่ยวนี่มีบริการถึงที่เลยค่ะ
ค่ะ อืม แล้วที่พักมีไหมคะหนู?
หนูมีที่พักค่ะ
เอ่อ ที่พักคิดยังไงคะ?
ที่พักของหนูก็มีแปดร้อยถึงหนึ่งพันค่ะ
โอเค โอเค
ถ้าเตียงเดียวก็แปดร้อยถ้าเตียงคู่ก็หนึ่งพันค่ะ
โอเค ชื่อที่พักหนูชื่ออะไรโฆษณาไปเลย
ชื่อเขื่อนเขื่อนในหมอกค่ะ
อ๋อ คืนเท่าไรนะคะ?
คืนละแปดร้อยถึงหนึ่งพันค่ะ
โอเค ต้องโทรมาจองหนูไหมเบอร์อะไรคะ
ค่ะ
ขอเบอร์ได้เลย
ศูนย์แปดหกหนึ่งเก้าหนึ่งแปดห้าห้าสองค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าสนใจติดต่อมาได้นะคะ
ได้ค่ะ คนเที่ยวตลอดปีไหมเนี่ย
ค่ะ
หนาวตลอดปีเลยเหรอคะ?
มีมากมีน้อย
โอเค สุดยอด ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอผสมหนึ่งช้อน
โอเคเคล็ดลับในการชงชาจ้ะ
ต้องให้รวนเฉยเลยอ่ะ
อันนี้สูตรที่หนูแนะนำเลยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้
ชื่อ
อันนี้เป็นยอดน้ำค้างนะคะ
ค่ะ
ตั้งน้ำมันร้อนร้อยองศา
น้ำร้อน ร้อย องศา
เทน้ำลงไป แล้วแต่ว่าเราจะดื่มเท่าไหร่ก็จะเทลงไป
ค่ะ
แล้วก็พักไว้สักสามสิบวินาทีนะคะ
ค่ะ
อะไรเนี่ย
ก็เทรินน้ำมันได้เลย
เมาชาแล้วแสดงว่าเมา
ค่ะ
กากก็แยกไว้อย่างนี้ต่างหากนะคะแล้วก็กลับมาชงได้อีก
ค่ะ
สามถึงสี่ รอบต่อวันนะคะ
ค่ะ
แนะนำถ้าดื่มน้ำชาให้ดื่มตอนน้ำมันร้อนๆ หรือว่าอุ่นสรรพคุณมันถึงจะดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ไว้สัก สามสิบ วินาที แล้วก็ชงดื่มได้เลย
ค่ะ ชาอร่อยมาก
มันจะเป็นยาน้ำค้างลดคอเลสเตอรอลลดไขมันในเส้นเลือดค่ะ
ร้านนี้อร่อยทุกอย่าง
เอ๊ย น่ารักทุกคนเลย ตั้งแต่เจ้าของยันทีมงาน สุดยอดเลย
อันนี้ แล้วแต่เราจะไว้นานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็น้ำมันยังไม่เข้มมากพอ
จ้ะ
เราก็รินใส่อีกรอบหนึ่ง
จ้ะ แนะนำให้ดื่มตอน
มันร้อนๆค่ะสรรพคุณถึงจะดีถ้าเราดื่มชาตอนมันน้ำมันเย็นแล้วมันจะทำให้เราท้องเสียนะคะ
มันร้อนๆ สรรพคุณ จ้ะ
นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กากแล้วก็กลับมาชงได้อีก
โอเค
สามถึงสี่ รอบต่อวัน
อ๋อ โอเคค่ะ สุดยอด ตัวนี้ก็คือที่น้องแนะนำก็คือชา
เอ่อยอดน้ำค้างค่ะแล้วก็
ยอดน้ำค้าง
อีกตัวนึงก็เป็นหลงโสม
เอา อูหลงโสม อูหลงโสมช่วยอะไรนะคะ?
แก้ไอไมเกรนเจ็บคอแล้วก็บำรุงกำลัง
โอเคค่ะ ส่วนยอดน้ำค้างช่วย
ลดคอเลสเตอรอลลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ
โอเคค่ะ อืม ใช่